แสนสิริ เปิดตัวบ้านเดี่ยวโครงการแรกในจังหวัดเชียงใหม่ เศรฐสิริสันทราย สไตล์โมเดิร์นล้านนา ภายใต้คอนเซ็ปต์ ประกายแห่งล้านนา ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมล้านนา ที่ถูกนำมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย รวมถึงการเลือกใช้วัสดุตกแต่งที่มีการเชื่อมต่อให้เข้ากับเส้นสายที่เรียบง่าย ดูสบายตา และทันสมัยขึ้น ตามองค์ประกอบในแต่ละบริเวณ ให้ทุกช่วงเวลาการพักอาศัย เจิดจรัสด้วยประกายแห่งล้านนาอย่างแท้จริง
คิดว่าจริงๆเชียงใหม่อ่ะเป็นดินแดนในฝันนะที่คนกรุงเทพส่วนใหญ่อยากจะมีผมเองผมก็อยากมีความยากอย่างเดียวคือค่าเดินทางแพงแต่ตอนหลังเนี่ยสายการบินเยอะมีเที่ยวบินเยอะผมว่าก็ง่ายลง
ทีนี้อย่างเชียงใหม่แล้วเห็นว่ามีทำจะทำที่เชียงรายตรงนี้ทำคอนโดเชียงราย
เชียงรายทำคอนโด
ครับทีนี้เรามีที่อื่นอะไรทางภาคเหนือเรามีแปลนยังไงบ้างครับ
ถ้าเหนือจริงๆเลยนะคือมีเชียงรายเชียงรายแต่ว่าเอาแบบกลางๆเนี่ยก็จะมีนครสวรรค์มีพิษณุโลก
อ่า อืม
แต่พิษณุโลกนครสวรรค์ก็ยังไม่เหนือจริง
เหนือตอนล่าง
เหนือตอนล่าง
แล้วอย่างบ้านเดี่ยวนี้มีโครงการจะขึ้นที่อื่นอีกไหมคะ
อยากหายังหาที่อยู่
แผนที่วางไว้จากจังหวัดอื่นๆอะไรเงี้ยนอกเหนือจาก
ไม่ครับไม่
ก็คือจะมีเชียงใหม่ที่เดียว
ตอนนี้นะครับตอนนี้
ตั้งใจไว้สักกี่โครงการนะคะ
โอ้
แสดงว่าในหัวนี่คิดหลายโครงการ
คิดหลายโครงการอยากทำอีกคือจริงๆแล้วเศรษฐสิริเป็นแค่แบรนด์เดียวอ่ะผมยังมีสลานสิริยังมี
อืม
นาราสิริผมยังมีตั้งหลายแบรนด์ที่อยากจะทำแม้กระทั่งอย่างสมมติว่า แม่ริมอ่ะเราอาจจะทำวิลล่ารีสอร์ทสวยๆราคาสูงก็ทำได้
อืม
ให้ทุกอณูสัมผัสแห่งวัฒนธรรมล้านนา หลอมรวมเข้ากับงานสถาปัตยกรรมโมเดิร์นอย่างลงตัว ให้การอยู่อาศัยของคุณเจิดจรัสยิ่งกว่าสิ่งใด เศรฐสิริสันทราย ยังโดดเด่นในเรื่องทำเลที่ตั้ง ซึ่งเปี่ยมด้วยศักยภาพทางการคมนาคม มีความสงบร่มรื่น และเป็นเขตที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ